และมาถึงเวลาแมตช์นี้ละ ดูแบบเต็ม เจอกับเนโอยูนิเวอร์สไดโย หงอยด้วย ไม่เป็นไร อาจจะชนะก็ได้ stat ยังดี
12番マチカネフク。
รูบี้ก็หงอยเหมือนเดิม
必死の一戦が幕を開けます。誰よりも前にリーグオブヒーローズ。さあ、一番人気の紹介です。
เมเจโรมัคควีนยอดความนิยมอันดับที่ 1 ซากุระรอเรนยอดความนิยมอันดับที่2
ここまで無敗、グランプリウマ娘メジロマックイーン。2 番人気を紹介しましょう。ここまで無敗、
เจ้าเก่าลายเดิม
秋の三冠ウマ娘。
แค่นี้พอ
スタートです。各ウマ娘、綺麗なスタートを切りました。
ประเดิมเปิดมาออกตัวดีกันทุกคนนะครับรอบนี้
誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。
คนที่วิ่งมาอันดับหนึ่งเป็นใครเอ่ยเป็นตัวของน้องเบอร์ 3นะครับวิ่งขึ้นมาเป็นอันดับที่1
期待通りの結果を出せるか。1 番人気メジロマックイーン、向こう上面中間に入っていく。メジロマックイーン上がっていきます。
อีกโรดิตัสไล่ตามมาเป็นอันดับ 2กับตัวของน้องเบอร์ 5นะครับตอนนี้
3 番快調に飛ばしていきます。さあ花見てきたのは3 番。このままリードすることができるか。
เยนมาควีนไล่ตามมาติดๆกับ
先頭から大きく離されて2 番手はイクノディクタス、
ตัวประกอบอีก 2-3 คนนะครับ เนโนยูนิเวิร์สนะครับตอนนี้อยู่กับไดกิรูบี้นะครับน่าจะเล่นแผนแทรกคิดว่า
1 馬身差8番、そしてそのうち5番6番続いている。メジロマックイーン、この位置につけています。大きく離れてネオユニバース、外を回ります。第1ルビー、1馬身離れてサクラローレル、
แต่ skill แผนนำนะ เอางง สกุระรอเล่นนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 9แล้วครับแล้วก็
1 馬身差マチカネフクキタル、後方2 番手に1番、まもなく第4コーナーカーブ、先頭がやや早いのか、間延びした展開です。
มาจิกเล็ก ดูเชิงเช่นเคยอยู่อันดับ 10 ไปครับข้ามไปครับตอนนี้เป็นใครเอ่ยยังไม่มีตำแหน่งอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นตัวของดิตัสยังคงอยู่อันดับ2นะครับ มัคควีโดนบังนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่2แทนตัวของดิตัสนะครับ เนโอยูนิเวิร์สทำการแทรกขึ้นมาแล้วครับตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับได้ตัวของ
その外並んでネオユニバース、第1 ルビー続いている。2 周目の向こう上面、各ウマ娘たちの動きが激しくなっています。
เมเจอร์วัคควีนกับอีกโนดิตัสก็กำลังเบียดกันอยู่
現在1番手はメジロマックイーン、
เนโอยูนิเวิร์สครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4ไออันดับ4 อะไรถูกละ
1 馬身差イクノディクタス、少し後ろから3番、その後ろにネオユニバース、それを見るように第1 ルビー、
แม่หมอเราดูเชิงเช่นเคย
そして外目をつきましてはサクラローレル、少し離れて5 番
เธอจะประงาดในช่วงสุดท้ายและเธอกำลังจะมา
8番並んでくる。残り 1000m を通過。
เธอโดนบังมิดเลยครับตอนนี้โดยซากุระรอเลน
そのうち並んで6番、外を回りますマチカネフクキタル、さらには1番最後方ポツンと1人9 番メジロマックイーン、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
และมาตัวประกอบทั้งหลายแหละ ไปครับเมเจอร์มาควีนตอนนี้นำมาเป็นอันดับที่1ซากุระรอเลนไล่ตามมานะครับแบบตัวของกิโนดิตัสนะครับอยู่อันดับที่ 2 ตอนนี้
かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。第4 コーナーカーブ、ここからスパート、
ไดจิรูบี้อยู่อันดับที่ 4ตามด้วยตัวของเนโอยูนิเวิร์สนะครับแม่หมอเรานะครับติดแงกนะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับ9 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
一気にレースが動きます。勝負は最後の直線に持ち越された。までさあここから先頭を捉える子は出てくるのか。栄光まで400。
ไปครับอิกโนดิตัสนะครับช่วงสุดท้าย burst damage เต็มๆนะครับไม่มี damage อะไรทั้งสิ้นนะตอนนี้ก็
さあ最終コーナーを曲がって 最後の直線コースに入った。マチカネフクキタル、内をつく、すごい足だ。
burst ความเร็วสุดท้ายนะครับ
抜け出したのはメジロマックイーンだが後続も追いすがる。
เท่าที่มี ไดจิรูบี้เร่งความเร็วตัวเองแต่ไม่น่าจะทันนะครับเป็นตัวของอิกโนดิตัสนะครับกับเมเจโรมาควีนตอนนี้กำลังเบียดกันอยู่ครับเป็นตัวของอิกโนดิตัสเข้าสู่อันดับที่1 หรือไม่นะครับไปดูอีกทีนะครับ
200 を通過、並んでくるイクノディクタス、イクノディクタス、ここで抜け出した。先頭イクノディクタス、しかしその差はわずか。メジロマックイーンとイクノディクタス、2 人並んでゴールイン。
ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเค แม่หมอหน่อย
1着でゴールしたのはイクノディクタス。
อีกโนดิตัสเข้าสู่อันดับที่ 1ไปนะครับตัวของเมเจโรมาควีนอันดับ2 นะครับปาดกันอยู่
この強さこそがまさに英雄の証。2 着にはメジロマックイーン、3着サクラローレル。
ช่วงสุดท้ายนะครับ ซากุระรอเลนไล่ก็ตามไม่ทันนะครับ